เครื่องดื่มใยอาหารซีโรสมีใยอาหารละลายน้ำนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้ดีมากอุ้มน้ำได้ดีมากเลย เราสามารถทดลองได้โดยการชงกับซีโรสกับน้ำเย็นนะฮะชงแล้วเรารีบดื่มเนี่ยเห็นใสๆนะครับแต่ถ้าคนนานหน่อยเนี่ยก็จะเป็นเจลนั่นแหละครับเขาอุ้มน้ำไว้ ไอ้ตรงนี้นะครับเมื่อไปที่ลำไส้ใหญ่ กับอุจจาระเนี่ยนะครับก็ทำให้อุจจาระเรานิ่มได้นะครับการที่อุจจาระนิ่มได้เราก็ไม่ต้องใช้แรงเบ่งมากนะครับ แต่ขณะเดียวกันที่ลำไส้ใหญ่นี้เราจะมีพวก แบคทีเรียชนิดดีจุลชีพจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยครับชนิดดีๆนะครับเขาจะย่อยใยอาหารตัวนี้อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วเราจะได้สารอาหารกลับมาหล่อเลี้ยงร่างกาย สารอาหารตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีมากนะครับสารอาหารพวกนี้นะครับจะไปทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น ซึ่งเราจะสังเกตได้จากพวกสัตว์กินพืชหลายๆอย่างเช่นพวกวัวนะครับตัวใหญ่ๆแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยม้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับกระบวนการพวกนี้คล้ายๆกันนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อระบบขับถ่ายลำไส้ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วย ก็จะมีแรงบีบตัวมากขึ้น การที่เรา ไม่ต้องสะสมอุจจาระไว้นานๆตรงนี้ก็ทำให้เราขับของเสียออกจากร่างกายได้ง่ายของเสียถ้ามันสะสมนานๆนะครับจะเป็นสาเหตุนำไปสู่การเป็นมะเร็งลำไส้ ซึ่งก็เป็นโรคฮิตที่ปัจจุบันเป็นกันมากเพราะฉะนั้นการที่เราถ่ายได้ทุกวันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับนอกจากนี้แล้วหลายคนที่มีปัญหาว่าท้องผูกแล้วถ่ายไม่ได้เนี่ยนานๆเข้าปัญหาหนึ่งที่พบก็คือเป็นริดสีดวงทวาร โรคริดสีดวงทวารที่ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกครับโอ้โหมันทรมานมากจริงๆนะครับบางคนเข้าห้องน้ำทีเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีเลือดออกอีกเปื้อนทั้งเจ็บปวดทั้งอะไรการเสียเลือดก็ทำให้ร่างกายอ่อนแออีก การทานใยอาหารซีโรสเข้าไป นอกจากจะทำให้ถ่ายง่ายแล้วเนี่ยนะครับ กลไกพรีไบโอติกที่บอกเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับก็จะไปช่วยอีกทางหนึ่งเพราะกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะที่เราเห็นนะครับในหลอดเลือดในเส้นเลือดของเราทุกขบวนเนี่ยมันมีกล้ามเนื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหลอดเลือดจะแข็งแรงขึ้นเมื่อแข็งแรงขึ้นนะครับโอกาสที่จะ โป่ง มันก็ยากกว่าเหมือนเราไปเป่าหลอดนะครับหลอดที่มีลักษณะลูกโป่งบางๆแล้วกันเอาลูกโป่งบางๆกับลูกโป่งหนาๆเห็นไหมลูกโป่งหนานี่เป่ายากกว่าเช่นเดียวกันครับเมื่อเราทานยาอาหารซีโรสต่อเนื่องนานๆเนี่ยหลอดเลือดเราแข็งแรงขึ้น โอกาสฉีกขาดก็น้อยลงเพราะฉะนั้นคนที่ทานซีโรสต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยนะครับ ริดสีดวงทวารก็จะ บรรเทาเลอะถึงกับหายได้เลย ก็คือเพราะอะไรฮะหนึ่งขับถ่ายได้ง่ายไม่ต้องใช้แรงเบ่งสอง กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นสามหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นตัวมากขึ้นไม่โป่งพองง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องการขับถ่าย โดยการใช้ใยอาหาร จากซีโรสเข้าไปทานเนี่ยนะครับทานเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะช่วยทั้งระบบเลย เขาจะช่วยทั้งระบบทุกส่วนของการขับถ่ายเลยฮะไม่ใช่เฉพาะแค่ไปกระตุ้นระบบประสาทอย่างเดียว เราสังเกตเรื่องระบบประสาทได้โดยการทานยาถ้าเราทานยาระบายเนี่ยนะครับยาถ่ายเนี่ยนะครับ เราต้องเพิ่มปริมาณยาไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งทานเท่าไหร่ก็ไม่ถ่าย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าทานใยอาหารซีโรสเข้าไปเนี่ยครับจะกลับกัน ในช่วงแรกๆของการทานเนี่ย เราบอกไม่ได้เลยว่าจะมีอาการอย่างไรบางคนทานซีโรสช่วงใหม่ๆนะครับ ถ่ายดีเลยบางคนไม่ถ่ายหลายวันเลยบางคนถ่ายกระปิดกระปอย วันละหลายๆครั้งแต่ถ้าทานต่อเนื่องเป็นประจำทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆร่างกายจะปรับตัวจะถ่ายปกติทุกวัน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันต่างกับยาถ่ายยาถ่ายนี่กินยังไงก็ถ่ายทันทีแต่ซีโรสไม่เป็นอย่างนั้นเพราะของเราเป็นการให้ร่างกายดูแลตัวเองปรับสมดุลการขับถ่ายทั้งระบบนะครับ